ทุกคนที่ทุกข์บ่อยๆ ไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับ มีชายคนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของร้านแอร์ตอนประมาณ 10 โมงเช้าของวันจันทร์นะครับเขาได้รับโทรศัพท์เข้ามานะครับพอเขารับปุ๊บปลายสายบอกเขาว่า ตอนนี้บริษัท A กำลังต้องการนะครับติดแอร์ประมาณ 100 ตัว เพราะว่าตึกเขาเนี่ยสูงประมาณสัก 10 ชั้นได้ต้องใช้แอร์เยอะมากเลย แล้วแอร์แต่ละตัวเนี่ยเป็นแอร์เซ็นทรัลเป็นแอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยรวมมูลค่าก็อาจจะประมาณ 4-5 ล้านบาท ว้าวชายคนนี้พอรับโทรศัพท์เสร็จปุ๊บวางโทรศัพท์นะครับหลังจากที่นัดเวลาว่าจะทำสัญญาในวันถัดไปนะครับโหเขาตื่นเต้นมากเลยเขารู้สึกว่าโหความฝันเขาจะเป็นจริงแล้วเขาจะได้ซื้อบ้านที่เขาอยากได้ซื้อรถสปอร์ตที่เขาอยากได้นะครับแล้วก็ได้มีทุนการศึกษาให้กับลูกเขาเขากลับเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ลูกเขาไปเล่าให้ภรรยาเขาฟังนะครับแล้ววันถัดมาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นถึงเวลาและที่จะมาทำสัญญากันปรากฏว่าก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งนะครับโทรกลับมาบอกเขาว่าขอยกเลิกแอร์ที่จองไว้100ตัวเพราะว่าทางบริษัทนะได้บริษัทแอร์อื่นนะครับที่ราคาถูกกว่าเล็กน้อยนะครับผู้ชายคนนี้ก็กลายเป็นคนเศร้าไปเลยคำถามที่น่าสนใจครับคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยชายคนนี้ยังไม่ได้รับเงินเลยนะครับชายคนนี้ยังไม่ได้ทำสัญญาด้วยซ้ำชายคนนี้ยังไม่ได้เอาเงินไปลงทุนซื้อแอร์ด้วยซ้ำแค่กำลังจะทำสัญญาเฉยๆหรือทำข้อตกลงเท่านั้นแต่ทำไมเขาถึงมีความสุขได้ตลอด1วันที่ผ่านมาเพราะจินตนาการครับเขาจินตนาการว่าเขาจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้คำถามก็คือถ้าความสุขมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณได้หรือไม่ได้สิ่งนั้นมันเกิดจากการที่คุณฝันว่าคุณจะมีชีวิตแบบนั้นแบบนี้ทำไมคุณไม่ฝันเองครับทำไมคุณไม่ฝันไม่จินตนาการเองว่าอีก 5-10 ปีข้างหน้าคุณจะมีชีวิตอย่างไรแล้วต่อให้มันไม่ได้คุณก็มีความสุขตลอด 5-10 ปีที่คุณฝันถูกต้องไหมครับดังนั้นแสดงว่าความฝันเป็นสิ่งที่คุณสร้างได้ฟรีความสุขคือสิ่งที่คุณสร้างได้ฟรีเช่นกันบางคนบอกเป็นการหลอกตัวเองผมว่าถ้าหลอกแล้วมีความสุขทำไมไม่หลอกอะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วคนที่ทุกข์และเศร้าบ่อยๆแทบทุกคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับเขาไม่เข้าใจว่าการที่เขาจินตนาการแล้วควบคุมความฝันของตัวเองได้คือการควบคุมความสุขความสุขมันจะอยู่ในมือของคุณถ้าคุณควบคุมได้แต่ถ้าคุณไม่ควบคุมความฝันหรือจินตนาการของคุณสิ่งแวดล้อมภายนอกจะทำให้คุณเศร้าใจครับและนี่คือความลับของการที่คนหลายคนนะครับมีความสุขตลอดชีวิตกับอีกคนบางคนนะครับเศร้าใจต่อชีวิตเหตุผลเดียวครับเขาไม่รู้จักการควบคุมจินตนาการของตัวเองครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียดีๆระดับโลกแบบนี้เป็นไอเดียจากนักความสำเร็จระดับโลกนักปราชญ์ระดับโลกนะครับผมจะกลั่นมาให้นะครับผ่านคลิปสั้นๆแบบนี้ให้คุณรู้เลยว่าความสำเร็จแบบนี้มันง่ายแค่คุณหยิบเอามาใช้ครับฟังจากผมแค่ 1-2 นาทีแล้วเอามาใช้ก็เท่านั้นเองครับแล้วเจอกันนะครับสำหรับใครที่อยาก coaching ใครมีปัญหาเกี่ยวกับความทุกข์แล้วรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้นะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาให้ทีมงานผมส่ง inbox หานะครับแล้วคุณก็มาหาผมแล้วกันผมอยู่นครสวรรค์ผมไม่ค่อยอยากไปไหนแล้วรักนครสวรรค์ของผมนะครับอีก3ปีผมจะไปอยู่ที่แคนาดากับลูกสาวและดังนั้นมานะครับก่อนที่ผมจะไม่อยู่รักทุกคนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ